บินไปบนฟ้าไม่หวั่นไม่ไหว จงไปถึงเส้นชัย เธอยังมีฉันประคองเธอไว้ ดังลมใต้ปีกของเธอ
ทางด้านของวุฒิสภาพบประชาชนค่ะก็ได้ไปพบประชาชนนะคะหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์น้ำมวบซ่านนาหนองใหม่นะคะอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ นายสมชาย หาญหิรัญรองประธานคนที่ 3 ได้ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์น้ำมวบซ่านนาหนองใหม่ตำบลน้ำมวบอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะเพื่อรับฟังบรรยายสรุปนวัตกรรมการวิจัยค่ะสู่ชุมชนไผ่มหัศจรรย์มีการชิมชาใบไผ่ขนมเปียกปูนชาโคพิซซ่าหน้าไผ่มีการเยี่ยมชมการทอหูกผ้าสิ้นลายดอกเปาลายดอกกาแฟบ้านป้าเจียนะคะพร้อมกับมีการชมการตีมีดโบราณด้วยค่ะ
แสดงว่ามีของดีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับที่พื้นที่จังหวัดน่านที่นี่นะครับในขณะเดียวกันครับก็ได้มีการเดินทางไปที่ศูนย์การฝึกการแปรรูปไม้ไผ่แล้วก็ลานวัฒนธรรมชุมชนซ่านนาหนองใหม่นะครับไปเยี่ยมชมโฮมสเตย์ชุมชนบ้านพักเรือนเดิมแล้วก็ชมกิจกรรมการแปรรูปสบู่ชาโคแล้วก็สมุนไพรโดยกลุ่มแม่บ้านซ่านนาหนองใหม่นะครับ ไปชมขบวนการทำแป้ง ลักษณะของแป้งเหล้านะครับที่ได้มีการสืบทอดภูมิปัญญาสุราชุมชนการคั่วกาแฟด้วยมือแล้วก็การทำข้าวหลามแล้วก็มีการทำแก้วไม้ไผ่ตะกร้าสลุงไม้ไผ่บ้านอุ้ยไหวซึ่งการมาในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะพบปะผู้นำชุมชนแล้วก็รับฟังการเตรียมความพร้อมในการเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หรือว่าหมู่บ้านแห่งความสมดุลที่นำทุนวัฒนธรรมวิถีชีวิตแล้วก็อัตลักษณ์ชุมชนมาผนวกกับแนวความคิดในการสร้างสรรค์และการออกแบบนะครับเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการของชุมชนเชื่อมโยงกับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะดูจากภาพแล้วก็มีของดีอัตลักษณ์นะคะของจังหวัดน่านหลากหลายอย่างเลยทีเดียวรวมทั้งของกินผ้าทอด้วยนะคะมีเป็นผ้าทอลายดอกกาแฟดูสิคะ
ครับ
เธอยังมีฉันประคองเธอไว้ ดังลมใต้ปีกของเธอ